ออกมาจากเขตนอกเมืองหน่อยหนึ่งไงเนี่ย บรรยากาศแบบสวยงามอยู่ ห่างออกมาจากนี่ประมาณ10 หลักพี่น้อง ประมาณ10 หลักได้ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะเพราะว่ามาเขตนอก เป็นหาน โอ้มันลมเนาะ Ling กับฮักก็สิมาครั้งแรกพี่น้องมากับหมู่เขาเคยมา โอ้ทางแบบ นี่ Ling จะให้เบิ่งพี่น้องว่าทางประมาณนี้ ไงโอ้นี่ก็ได้มีปลาหน่อไม้อยู่ ผักดูจังซี่นี่ มันคนเอาอยู่แถวปราสาทพี่น้อง ไงแถวนี้มีเฮือนคนเสยนี่เขาไปไหนนี่ อยู่แถวปราสาทอยู่แต่ว่ามีเฮือนคน ไอ้โน่นนี่ <laughs> คนห่วมทีมเฮา <laughs> นี่มีแต่น้องเคยมาน้องก็ได้มานำรุ่นน้อง
เดี๋ยว
แล้วก็กับหมู่ เรามีน้ำถือน้ำมากินอีกได้เฮาบ่เคยมาก็บ่จัก
น้ำจ้า
น้ำเย็นอีกเออ ฮักก็มาก เออพวกเจ้าก็สร้างสิมาเอาเนาะ
เอ็มก็มาวางก็มาเสร็จไป เขามาเอา
ความจริงของข้อยคิดว่ามันสิเป็นป่าเป็นเหวพู้นใด บ่ได้คิดว่ามันสิอยู่จั่งซี้ทางแปลนจั่งซี้คิดว่ามันสิเป็นเหวเป็นเลิกๆคือเฮาทางเฮาไปวัดหยังหั้นเดะ ข้อยคิดว่าสิลงไปเหวไปหยังหั้นน่ะความคิดแบบนั้น สุดท้ายแต่มันก็เป็นจั่งซี้ก็โอเคอยู่
แม่ง
ธรรมศาสตร์ โอ้บ่ได้มานี่คิดฮอดบ้านเบิดพี่น้อง คิดฮอดบ้านพ่ออย่างใหญ่เลยแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไงเป็นไงอู้ไงเป็นไง
โอ้ดินขาไงดิน
คิดฮอดบ้านพ่อตัวเองแต่คราวแต่กี้เมื่อบ้าน มันไงจั่งซี้แหละ หนทาง นั่งอยู่ทางหลังอีกอุ้ยนี่ถ้าเมื่อฮอดหัวแดงแท้แดงว่า พี่น้องก็สิมาครั้งแรกก็สิประมาณนี้ก็ตื่นหูตื่นตาค่ะ เขาก็มาเอาคือกัน นี่เป็นวิวพี่น้อง มาเอาอยู่ป่า มันอยู่ป่าสาเนาะใกล้ป่าสา
ใบกระถินก็มี
น้องดาว น้องดาวมีบ่น้องดาว
มีอยู่
คือโก้บักแข่งนี่
ก็มาแข้ง จานเจมส์เรามาปลูกอยู่กี้นี่ เราต้อง follow หมู่ไปตามหมู่ ไปเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่มาหาหน่อไม้กับทอนบ่าวลาวแล้วก็บ่าวเจมส์แล้วก็น้องดาว ถามว่าประสบการณ์หาหน่อไม้นี่โอ้ยเซียนแฮงเพราะว่าอยู่เรือนก็ขายหน่อไม้เนาะปลูกหน่อไม้หลาย
ทำไมมันมาคือทำไมทั้งนี้
แต่ว่าหน่อไม้บ้านเฮามันบ่ได้คือหน่อไม้บ้านเพิ่น
มาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
แล้วเฮาสิไปเบิ่งว่าหน่อไม้บ้านเขากับบ้านเฮามันสิคือกันบ่
กินได้
เออจักหมากหยังเนี่ย สิกินได้สิได้ก็ตาย
บ่กินดอก เบิ่งซื่อๆมักได้แมวบ่จักมักได้แมวบ้านเราบ่จักนะ
จักแม่นหมากหยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง เล็บแมวบ่
มันบ่แม่นบ่กินดอกย้านเบื่อตาย
ไผสิไปกิน
เบิ่งซื่อๆ โอ้ยบ่เห็นกันดอก
หาบ่เห็นกันเลย
อยู่นี่
หมู่ลิบเข้าป่าป่าแหละมาแต่ถ่ายคลิป โอ้
พอหักก็หักใหม่ๆ
มันเป็นน้องน่ะม่อนเจม
เป็น เป็นห้องเป็นห้วย อันนี้มันเกิดตามห้อง
นี่ก็สิได้ย่างจังซี่เด้อยู่เรือนข่อยมันบ่อึดติหน่อไม้เรือนข่อย
หมอน้ำใหม่
เอาสบายของหน่อไม้ปลูก
น้ำใหม่เนี่ย
ตัวนี้ต้องหน่อไม้ป่าโอ้เฮาก็สิมาเข้าป่าครั้งแรกพี่น้อง ก็สิบ่ชินเคยปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เย็นดีเย็นแบบธรรมชาติ อันเด้น้องดาวได้นะฮ้องแวกๆแล้วว่านะ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง หาหน่อไม้เข้าป่า สิรอดบ่เนาะมื้อนี้เนาะสิได้เข้านำหมู่อยู่บ่ ดาวแล้วก็โตน้อยๆหนึ่งเข้าไปในพู้น
นี่หน่อบักหลายๆหนึ่ง
ป้าหน่อหลายบ่
แม่น
เบิ่งเบิ่งสิไปเบิ่ง ข้อยสิไปกับน้องดาวโอ้
บ่ได้ถือเอาผู้ละอันเนาะเกมนี้ก็ได้
ไม่มีบ่
ได้น้องดาวโซ่
เห็นเลย
พี่
หมุกเข้ามาในป่า
พี่
เราต้องหมุนอย่าทางตาเด้
พี่ นี่ดิ พูดเมืองหันกับบักหลายๆนี่
อ้าย กินฮอดเฮือนข้อยเลยเฮือนข้อยหลายหลายแล้วหน่อไม้ดาว
อืม
หักหน่อไม้ปลูกบ่ได้มีหน่อไม้บ้านสิดอก อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้อิหยังนี่ดาว
หน่อไม้ ป่าติบ่ หน่อไม้อิหยังดอกน้องก็บ่จักเป็นหน่อไม้ป่าติบ่
น้องดาวเซียนขนาด อยู่เฮือนมีแต่อีแม่เลยนะเอาส่วนหลาย มันคันอยู่บ่มันหน่อไม้นี่
บ่มันบ่มีคน
บ่หน่อไม้เฮือนข่อยมันคันนะ
อันนั้นเป็นหน่อไม้ไผ่ติบ่
เออหน่อไม้สางไผ่ คัน เออ เดี๋ยวสิเก็บใส่ถุงให้ เดี๋ยวสิเก็บใส่ถุงให้น้องดาว น้องดาวนี่ ไวขนาด หาแข่งกันกับข่อย
โอ้ยหน่อหันมาหลายเทื่อแล้วมันกิน
จะคือมาเอาถุงขาดมา
แม่นซะบ่ ຖົງນ້ອງໃສ່ມີດ.
ເອີ มันสอด แปลงได้อยู่
เบิ่ง บ่มีหกหน่อเด้อ
เออ ซ่างสิว่าพี่น้อง หน่อไม้บ้านเพิ่นบ่มีขน บ่คันเลยหน่อไม้อันนี้ ข้อยไปซื้อตั้งแต่อยู่ตลาดกินนะ ตลาดกิน
แซ่บอยู่บ่
หน่อหนึ่ง 20,000 มันก็บ่แซ่บดอก ต้มก็แบบ มันบ่อ่อนแอแลแอแลคือหน่อไม้บ้านเฮาหั้นนะ มันเป็นหยัง ต้มมันก็จืดอยู่ หากแต่ว่ามันยังเป็นสีแข็งๆ หั้นนะ หน่อไม้บ้านเพิ่น โอ้ เด้สองหน่อพู้น เอาแม่นแต่ว่าตัวน่ะค่ะ
เตรียมเอาแน่หั่น
เออ ตัวนี้
ใช้มีด
เด้มีด บ่าวทอนลาวก็จื้นกับขี้งัว ลาวเห็นขี้งัวแล้วลาวจื้น ลาวดีใจ ลาวอยากได้ขี้งัว เอาขี้งัวมาเฮ็ดหยังนี่บ่าวทอน
ใส่ผัก
เออ เฮาถ้าไปเบิ่งนั้นผักบ่าวทอน บ่าวทอนกำลังทำเกษตรในการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์
โอ้ บ่เห็นถุงเว้ย เต็มแล้ว
<laughs>
อันนี้ลาวมือเด้อ หาเก็บเอา
เด้
อันนี้บ่หาถุงอยู่ <laughs> ถุง
อันนี้ถุงหั่นเด้ พู้น ถุงบักใหญ่เห็นบ่ นี่พี่น้อง วิวหนองปลา บ่คิดว่าบ้านเพิ่นสิมีเนาะ เฮาบ่เคยมาเว้ย นี่ Ling จะหมุนไปให้พี่น้องเบิ่ง ไปกับน้องดาว น้องดาว โอ้ย ก็จะประมาณนี้ โอ้ เดี๋ยวตอใหญ่นั่น ดังดึงเอา มันสูงแล้วบ่จักค่ะ โอ้ โอ้ มาสิถือให้ อุ้ย หน่อบักใหญ่เนอะ มีเขียด เขียดตะปาด นี่พี่น้อง เออ มันเป็นหนองบึงเนาะ เป็นตาย้านมีแข้ คืออยู่ต่างประเทศมีแข้เด้ อยู่ต่างประเทศนี่ หากอยู่นี่บ่มีดอก <laughs> หนองน้อยๆ นะ กันน่ากลัวอยู่เด้ คันมาผู้เดียวเนาะ คันมาผู้เดียวเด้ ดาวจะไปเบิ่งรถสนน่ะ
ย่างน้องสิไป
นี่ตอนนี้ก็ <laughs> หมุนเข้ามาในป่าได้หน่อเดียว นี่เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่า วิวก็ถามว่าเป็นตาย้านบ่ ก็เป็นตาย้านได้คันมาผู้เดียวเนาะ คันมีหมู่มานี่ก็พอมาอยู่ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ป่านะ หากก็ครั้งแรกเข้าป่า บ่เคยเข้าป่าในชีวิตนี่ <laughs> เคยเข้าแต่ป่าเฮือนตนเอง ป่าหม่องอื่นบ่เคยเข้า
กินอยู่นะ
จ้ำแจ่วมันก็อยากเปลืองเนาะ
ต้ม เปลือง
แต่เฮ็ดจ้ำแจ่วกะปิไป ปอก
อยากเป็นเดือน
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
น้องบ่จักเฮ็ดเลย
บ่จักเฮ็ดคือกัน ถ่ายสุดจ้ะ
เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดหน่อไม้
ปอก น้องดาว เจมส์ อุ้ย แมงอะไรไต่ซะเนี่ย
เอาปอก
ปอกหน่อไม้
ผมน้องก็ซื้ออยู่
โอ้ย จักว่าผมอยากผมข่อยคือกันได้ ผมงอก บ่ฟ้าวงามดอก เฮียนจบจึงงามบาดเดียว
ว้าว
ไปยืดผม
ตายแล้ว บัดนี้สิสวยคนเดียวแล้วบัดนี้
เพื่อนข่อย พ่อข่อยลาวปลูกหลายจนลาวได้ขายหยังวะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนซื้อ
บ่มี
มันขายบ่ได้ดอก มันหลายหลาย ยามฝนบ้านเฮาจังซี่นี่
ยามฝน
เขาไปหาหน่อไม้อยู่ป่ามาพุ้น เขาให้เสียหน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้ป่ามันแซ่บกว่า
หน่อไม้ป่ามันก็แซ่บกว่า อันนั้นเขามักซื้อมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะ หน่อไม้ตัวเจ้าเว้าค่ะ หน่อไม้หวานค่ะ มาต้มแกงกินมันบ่แซ่บ แต่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
หลาย ข้อยอยากเฮ็ดหน่อไม้อันนั้น หน่อไม้แก้วหรือว่าหน่อ
นี่เนาะ นี่น้องดาวลาวปอกนี่ คราวเดียวเลยเป็นเท่าไหร่อันแต่ ข่อยนี่เฮือนขายหน่อไม้ซื่อๆ ได้หากปอกบ่เซียน
เอาไปขาย เอาไปปอกไป
เออ มีแต่อีพ่อกับอีแม่ละหา บ่ค่อย บ่เซียนปานใดแหละ แบบว่าคือหน่อไม้สร้างไพอีแม่ลาวก็บ่ให้บายนะ ลาวว่ามันคัน เฮาบ่จักจับเด้ บัดลาวจักจับหั่น ลาวก็บ่ให้เฮาเฮ็ด
หน่อไม้ไร่แฮ่งคัน
เออ หน่อไม้ไร่หั่นแหละ หน่อไม้สร้างไพหั่น มันคัน ลาวว่าอย่าบาย ลาวก็บ่ให้เฮ็ด
บ่คัน
ลาวเฮ็ดเองก็ว่า
ไร่แต่มันมีขนหั่นน่ะ คันได้เนี่ย
คันน่ะ แต่ก็เลยบ่ได้สู้บาย
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่คันเนาะ ตัวนี้ สำบาย
หน่อไม้ไร่หั่นแซ่บเลย หน่อไม้สังไฟหั่นขม
หน่อไม้ไร่ หน่อไม้สังไพแหละ เพื่อน มีหลายกอ อันนี้ว่าอีพ่อตัดออกซื่อๆ พี่น้อง โอ้ย งามขนาด หอม ก็เห็นคนกัมพูเจียหั้นนะ พวกคนพม่าลาวกินดิบหั้นนะ จะได้กินหน่อไม้อีหยัง
ได้
เขาบ่ขมบ่วะ
กินดิบก็ได้
เห็นเขากิน สวยบ่พี่น้อง
คันมันบ่ขม
บัดเมือนี่สิมาขายหน่อไม้ ขายหน่อไม้บัดเที่ยวได้แล้วพอได้แต่ค่ารถไปอุบล
กำทอสิเปิดด่านบ่แม่นง่ายๆ เลย
แข้งพี่น้อง หมากแข้ง หมากแข้งเฮาเฮ็ดแกงเผ็ด Ling สะออนขนาดเลย เพราะว่า แบบว่าเฮาบ่ได้ค่อยเห็นอยู่เวียดเนาะ <laughs> ຜົມຫຍຸ້ງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມາເຂົ້າປ່າ ອັນນັ້ນຂອງມັນເກາະ. ອັນພີ່ນ້ອງ Ling ຊິບອກວ່າກໍຫຍັງຈຶ່ງວ່າສະອອນໝາກແຂ້ງ ເພາະວ່າໝາກແຂ້ງຢູ່ຫວຽດນາມຫັ້ນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນ ເຂົາບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດກິນເນາະ ເຂົາບໍ່ຈັກກິນ ເຜີໆເຂົາຊິຄິດວ່າມັນເບື່ອຕາຍຊ້ຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມັນກໍຫຼາຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຂົາບໍ່ກິນເນາະ ເຂົາບໍ່ກິນຄືບ້ານເຮົາ. ນັ້ນແຫຼະ Ling ກໍເລີຍສະອອນມັນຫຼາຍແຮງນະ ເຂົາບໍ່ຈັກ ຄັນເຂົາເອົາໄປຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ແຮງຊິມີແຕ່ຄົນລາວກິນ ແລ້ວຄົນເຂົາເອົາໄປກິນຫັ້ນນະ ເຂົາຄິດວ່າມັນຊິເບື່ອຕາຍຕິບໍ ເຂົາຈຶ່ງບໍ່ເອົາໄປກິນເນາະ. ແລ້ວກະໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ອະ ເຂົາເຈົ້າກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ອັນນັ້ນ ໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ໃຫຍ່ໆຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າໜໍ່ໄມ້ໂຕພວກລຸ້ນນ້ອງ ໂຕວ່າ Ling ຖ່າຍໄປຂາຍໃຫ້ເບິ່ງກີ້ນີ້ ແມ່ນມັນມີແຕ່ຄົນລາວມາເອົາໄປກິນເນາະ ຄົນຫວຽດເຂົາບໍ່ສູ້ກິນ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍກິນນະ ສ່ວນຫຼາຍ ເປັນນຳເຂົາແບບບໍ່ຮູ້ຈັກເຮັດເມນູຫຼາຍຄືບ້ານເຮົາ ບໍ່ຈັກເອົາໄປຂົ້ວ ບໍ່ຈັກ <laughs> ເວົ້າແລ້ວກໍນ້ຳລາຍຢາ ນ້ຳລາຍຟອງ ບໍ່ຈັກເອົາໄປຂົ້ວ ເອົາໃໝ່ເດີ. ຄົນຫວຽດເຂົາເຈົ້າບໍ່ຮູ້ກິນເດ້ບໍ ແບບວ່າເຂົາບໍ່ມີເມນູເຮັດຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍຄືບ້ານເຮົາເນາະ. ບ້ານເຮົາບໍ່ຈັກແກງ ບໍ່ຈັກຂົ້ວ ບໍ່ຈັກເອົາໄປຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວກະປິຫຍັງຫັ້ນນະ ມັນກໍເລີຍບໍ່ອຶດເມນູກິນ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າແບບເຮັດບໍ່ເປັນເນາະ. ແບບບ້ານເຮົາຈະເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ແບບເຮັດໄດ້ຫຼາຍເມນູຫັ້ນນະ ບັດເຂົາເຈົ້າກໍມີຕັ້ງແຕ່ຂົ້ວ ຕາມທີ່ Ling ເຫັນ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍຂົ້ວກັບເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມດອງ ເຮັດເປັນແຜ່ນໃຫຍ່ໆ ເອົາໄປໃສ່ນ້ຳຕົ້ມ ເຮັດຕົ້ມນ້ຳຕົ້ມ ຕົ້ມໝໍ້ຮ້ອນເຂົາເຈົ້ານະ. ນັ້ນແຫຼະ Ling ເຫັນແຕ່ສ່ຳນັ້ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍເອົາເຮັດກິນຫຼາຍ ເຂົາບໍ່ຈັກຫັ້ນນະ. ແຕ່ສຳລັບບ້ານເຮົານີ້ ອູ້ ເຫັນແບບຈັ່ງຊີ້ ສະອອນເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຕົກນີ້ຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ໝາກແຂ້ງ Ling ຊິປິດເອົາເມືອສ່ຳກິນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິ ຄືໜ້າຈະເຮັດແກງເຜັດ ຄັນຊິເຮັດແກງເຜັດມັນກໍຕ້ອງເຮັດກະຖອກໃສ່ກະທິຫຍັງ. ນີ້ ປິດໝາກແຂ້ງ ເມື່ອເຮັດນ້ຳພິກ ນ້ຳພິກໝາກແຂ້ນະ ເຮັດນ້ຳພິກນີ້ກໍແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ໝາກແຂ້ງນີ້ ເຮັດແບບຄ້າຍໆແຈ່ວມະເຂືອບ້ານເຮົາຫັ້ນນະ. ແລ້ວເມືອຊັກເອົາກໍໄດ້ເສື້ອເນາະ. ຊິເກັບ ໂອ້ຍ ງາມແຮງນະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນໝາກແຂ້ງຂົມອີກ ໝາກແຂ້ງນີ້ກິນໄດ້ ຄັນໝາກແຂ້ງຂົມມັນກິນບໍ່ໄດ້ ມັນຂົມ. ເຫັນແຕ່ອີ່ພໍ່ລາວກິນ. ງາມ ສ່ຳນີ້ກໍເຫຼືອເຟືອແລ້ວ ໝາກແຂ້ງ ເກັບຫຼາຍດອກ ພໍແຫຼະ. ແຕ່ສະອອນມັນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ມັນປະໄວ້ເຫິງນີ້ ໃນໃຫຍ່ໆ ຄັກແທ້ນີ້. ໄປ ໄດ້ຈັກໜໍ່ຫາທາງນັ້ນ?
ໜໍ່ດຽວ
ໜໍ່ດຽວ.
ບໍ່ມີ ມັນຝົນບໍ່ຕົກ.
ເອີ ຄັນຝົນຕົກເລີຍມາເອົາເນາະ ຄັນຝົນຕົກມື້ອື່ນ ຝົນຕົກມື້ນີ້ ມື້ອື່ນມາເອົາຊີ້ນະ.
ເອົາມາປູກມັນນີ້ນະ.
ໂອເຄ ໄປ ອັນນີ້.